ห้า จังกมสูตรว่าด้วยการจงกรม เก้าสิบเก้า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้น ท่านพระสารีบุตรกำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมาก ในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ก็กำลังเดินจงกรมอยู่กับ ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค ท่านพระมหากัสสปะกำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมาก ในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค ท่านพระอนุรุทธะกำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมาก ในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค ท่านพระปุณณมันตนีบุตรกำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมาก ในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค ท่านพระอุบาลีกำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมาก ในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค ท่านพระอานนท์กำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมาก ในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค แม้พระเทวทัตก็กำลังเดินจงกรมกับภิกษุจำนวนมาก ในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค บุคคลผู้มีอัธยาศัยเหมือนกันจึงคบกันได้ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเห็นสารีบุตรกำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมากหรือไม่ เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหมดนี้ล้วนมีปัญญามาก เธอทั้งหลายเห็นมหาโมคคัลลานะ กำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมากหรือไม่ เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหมดนี้ล้วนมีฤทธิ์มาก เธอทั้งหลายเห็นมหากัสสปะกำลังเดินจงกรมกับภิกษุจำนวนมากหรือไม่ เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหมดนี้ ล้วนกล่าวเรื่องธุดงค์ เธอทั้งหลายเห็นอนุรุทธะกำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมากหรือไม่ เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหมดนี้ล้วนมีตาทิพย์ เธอทั้งหลายเห็นปุณณมันตนีบุตรกำลังเดินจงกรมกับภิกษุจำนวนมากหรือไม่ เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหมดนี้ล้วนเป็นธรรมกถึก เธอทั้งหลายเห็นอุบาลีกำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมากหรือไม่ เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหมดนี้ล้วนทรงวินัย เธอทั้งหลายเห็นอานนท์กำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมากหรือไม่ เห็นพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหมดนี้ล้วนเป็นพหูสูต เธอทั้งหลายเห็นเทวทัตกำลังเดินจงกรมอยู่กับภิกษุจำนวนมากหรือไม่ เห็นพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหมดนี้ล้วนมีความปรารถนาชั่ว สัตว์ทั้งหลายคบค้าสมาคมกันโดยธาตุอย่างเดียวกัน คือสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยเลว คบค้าสมาคมกับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยเลว สัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยงาม คบค้าสมาคมกับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยงาม แม้ในอดีต สัตว์ทั้งหลายก็ได้คบค้าสมาคมกันโดยธาตุอย่างเดียวกัน คือสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยเลว ได้คบค้าสมาคมกับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยเลว สัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยงาม ได้คบค้าสมาคมกับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยงาม แม้ในอนาคต สัตว์ทั้งหลายก็จะคบค้าสมาคมกันโดยธาตุอย่างเดียวกัน คือสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยเลว จะคบค้าสมาคมกับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยเลว สัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยงาม จะคบค้าสมาคมกับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยงาม ภิกษุทั้งหลาย แม้ในปัจจุบันนี้ สัตว์ทั้งหลายคบค้าสมาคมกันโดยธาตุอย่างเดียวกัน คือสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยเลว คบค้าสมาคมกับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยเลว สัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยงาม คบค้าสมาคมกับสัตว์ทั้งหลายผู้มีอัธยาศัยงาม จังกมสูตรที่ห้าจบ